สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่องเพจไปเรื่อยของเราเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับในช่องได้เข้ามาขอเรื่องของการทำคลิปเกี่ยวกับความรู้นะฮะซึ่งก็มีหลายๆคนที่อาจจะต้องการความรู้เป็นเรื่องๆไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาพูดในเรื่องที่ทุกคนต้องรู้และเกี่ยวกับทุกคนแน่นอนนะฮะและก็ไม่ว่าจะเล่นตัวอาชีพอะไรก็ต้องรู้เรื่องนี้ เรามาว่ากันในเรื่องของ status และ skill นะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราควบเรื่องของ status แล้วก็ skill นะครับ เราไปเริ่มที่ status ก่อนนะ เราไปที่ข้อมูลตัวละครตรงนี้นะฮะ ในส่วนของข้อมูลตัวละครตรงนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายของตัวละครเนี่ยจะมีการแสดงข้อมูลเบื้องต้น นะครับ ซึ่งถ้าเราจะจะดูรายละเอียด เราสามารถดูตรงข้อมูลพลังต่อสู้ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีเชิงลึกเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกัน เราพูดถึงตรงนี้กันก่อนนะฮะ ในเรื่องของข้อมูลตัวละครตรงนี้นะครับ ก็จะมีนะครับเลเวลนะครับ ซึ่งไอจุดต่อท้ายเลเวลนี่ก็คือ จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่หลอดเปอร์เซ็นต์มันบอกเอาไว้นะครับ ว่าตอนนี้คุณมีเลเวลแปดสิบสาม แล้วก็เปอร์เซ็นต์อีก สี่สิบสาม สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ อีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์คุณจะอัพแปดสิบสี่ นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีข้อมูลสัญลักษณ์บอกว่าคุณเล่นอาชีพอะไรอยู่นะฮะ จากนั้นก็จะเป็นข้อมูลเรื่องพลังต่อสู้นะครับ พลังต่อสู้เนี่ยจะบอกอยู่ มันจะมีความเกี่ยวโยงโดยตรงกับค่า ซี พี นะฮะ ซึ่ง ซี พี ของตัวละครจะขึ้นจะลงจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับค่าสองค่าก็คือพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกัน ซึ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษอักษรย่อก็คือ เอ พี นะครับ ก็คือ Attack Power แล้วก็ ดี พี ก็คือ Defense Power นั่นเองนะครับ <coughs> ซึ่งตรงนี้พลังต่อสู้ตรงนี้เกิดจากการเอาค่าสองค่านี้มารวมกันนะครับ ซึ่งค่าพลังตัวนี้มันก็จะมีการจัดแรงตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับค่า ซี พี ของเรานะครับ มันจะมีเงื่อนไขของประสิทธิภาพเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งถ้า ซี พี ของเรานะครับสูงสุดที่ อ่า ซี พี ตรงนี้นะครับเขาจะดูที่ค่าอะไรนะครับเขาจะดูตรงนี้ พลังต่อสู้ปัจจุบันก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันสิบหก ถูกต้องไหมฮะ มันเกิดจากค่า สองหมื่นหกพันสองร้อยสิบหก บวกกับอีก แปดร้อย นะครับ ซึ่ง แปดร้อย ตัวนี้มาจากค่าอื่นนะครับ มาจากค่าอื่นอาจจะเป็นค่าโดยพื้นค่า สองหมื่นหกพัน นี่คือพื้นฐานตัวละครที่มีนะครับ บวก แปดร้อย ที่ได้มาจาก stat อื่นนะครับ ที่บวกให้มาเนาะก็จะเป็นค่ารวม แต่ไอ้ค่าข้างบนนี้ที่ที่มันจะปลดล็อกเนี่ย มันไม่ได้เอาค่า สองหมื่นเจ็ดพัน มาคำนวณ มันเอาค่าพื้นฐานของตัวละครมาคำนวณ ซึ่ง ถ้ามีพลังต่อสู้ หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะครับ เราจะได้พลังโจมตีบวกมาห้าสิบ พลังป้องกันบวกห้าสิบ ก็คือ ซี พี หนึ่งร้อย นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีเรื่องของอานุภาพอุปกรณ์นะครับ <coughs> อานุภาพอุปกรณ์ตัวแรกนะครับ ก็จะดูว่าตัวละครเราใส่ไอเทมระดับไหนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไอเทมระดับ Chaos นะครับ ตรงนี้มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ เห็นไหมฮะ ก็คือผมใส่ Chaos หก ชิ้น นะครับ มันก็จะขึ้นพลังโจมตีบวกแปดร้อยห้าสิบ ก็คือมันจะบวกเข้าไปเลยให้ให้เลยนะฮะ แล้วก็บวกพลังป้องกันอีกสองร้อยห้าสิบนะครับ ซึ่งถ้าผมใส่ประดับ Chaos อีกหนึ่งชิ้นนะครับ พลังโจมตีผมจะบวกไปอีกนะครับ เกือบหนึ่งร้อยเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ โดยประมาณนี้นะฮะ <coughs> ประมาณแปด แปดสิบห้านะครับ บวกแปดสิบห้า แล้วก็ defense บวกอีกห้านะครับ ซึ่งถ้าผมใส่ประดับอีกหนึ่งชิ้นก็จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งสูงสุดนะครับก็จะเป็น สิบเอ็ด ชิ้นนะฮะ ก็คือใส่ประดับอีกห้านะครับ อาวุธและชุดเกราะอีกหกก็เป็น สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ถ้าใส่ครบ สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ก็จะได้ ซี พี บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็บวกพลังป้องกันอีกสองร้อยเจ็ดสิบนะฮะ <coughs> ทีนี้มันก็จะมีในเรื่องของอานุภาพของเครื่องประดับต่างหาก นะครับ ถ้าอานุภาพเครื่องประดับของผมตอนนี้ก็คือเป็นระดับ ดึกดำบรรพ์นะครับ ห้า ชิ้น ก็จะได้เพิ่มความเสียหายทุกธาตุบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังโจมตีพลังป้องกันบวกอย่างละห้า นะครับ ซึ่งถ้าผมใส่ <coughs> ครบนะฮะ สิบ ชิ้นนะครับ สิบ ชิ้นประสิทธิภาพเนาะ ซึ่งมันก็จะไปรันตรงนี้ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น Chaos เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมเป็นดึกดำบรรพ์ใช่ไหม มันจะบวกพลังโจมตีบวกหนึ่งร้อยแปดสิบ พลังป้องกันบวกหนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งถ้าผมใส่เป็น Chaos ห้า ชิ้นนะครับ สูงสุด ห้า ชิ้น ผมจะได้ตัวนี้อีก เจ็ดสิบเจ็ด บวกกับอีก หกสิบเก้า ซึ่งมันจะคนละค่ากันกับค่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อัน <coughs> นี้ถือว่าเข้าใจแล้วเนาะ ต่อมานะครับ เรื่องของภูตดำ <coughs> ภูตดำมันจะเป็นสิ่งที่เพิ่มกับตัวละครเรามาตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งภูตดำเนี่ยมันจะช่วยเรื่องอะไรนะครับ ภูตดำเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่อย่างนี้ <coughs> ภูตดำเลเวล สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ จะทำการเพิ่ม ซี พี ให้เรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่ง ซี พี ตัวนี้มันก็จะมีทั้งค่า Attack Power Defense Power นะครับ ตรงนี้เพิ่มให้กับเรานะครับ <coughs> นี่เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะมีค่าหลายๆค่าเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ก็ไปดูตรงนี้ได้เนาะ นี่นะครับ แล้วก็มีหินแห่งความสมดุลนะครับ มันก็จะอยู่ตรงตรงนี้นะครับ หินแห่งความสมดุลจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ไอ้ก้อนนี้ นี่นี่ก้อนนี้ ซึ่งเราสามารถตีบวกได้นะ นะครับ มันก็จะเพิ่มให้เราทีละพลังโจมตี ห้า พลังป้องกัน ห้า นะครับ ทุกๆ ห้าสิบ เลเวล มันจะได้รับ buff ในเรื่องของอ่าลดพลังโจมตีจากนักผจญภัยลงทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็ไปตีบวกกันเพิ่มเรื่อยๆนะ แล้วก็รูปปั้นเทพธิดาซิลเวียนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล สิบแปด นะครับ ในเทพธิดาซิลเวียของผมตอนนี้นะครับ ก็คือพลังโจมตี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ พลังป้องกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมันจะเพิ่มให้ทีละ สิบ ต่อหนึ่งเลเวลนะครับ อย่างละ สิบ ก็จะเป็น ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ทริคของการหาตัวนี้นะครับก็ไปดูในคลิปผมได้เนาะผมมีทำไว้อยู่นะฮะ แล้วก็รูนภูตดำนะครับรูนภูตดำเนี่ยสำคัญไหมสำคัญอยู่นะฮะ คือตอนนี้ในรูนของผมเนี่ยผมยังยัดรูนแดงยังไม่ครบนะครับซึ่งผมก็ต้องไปหา รูนภูตดำนะครับซึ่งมันมีทั้งรูนธรรมดาแล้วก็รูนภูตดำนะครับการติดตั้งรูนอันนี้คือรูนธรรมดาอันนี้คือรูนภูตดำเนาะตอนนี้รูนธรรมดาผมจะใส่แดงครบละอันนี้ยังแดงไม่ครบเลยนะครับต้องหามาเพิ่มอีกนะฮะ ตัวนี้ก็จะดัน ซี พี ให้เราได้เยอะซึ่งดูความสามารถจากตรงนี้ได้นะก็จะมีพลังป้องกันพลังโจมตีนะครับค่าพลังงานพลังภูตดำนะครับค่าต่อสู้บวกประสบการณ์ต่อสู้บวกเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้มันก็จะช่วยได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับ ในเรื่องของความรู้อ่ะความรู้นี่สำคัญมากๆเลยนะครับถ้าเราไม่รู้จะอัพอะไรเราไปอัพความรู้นะฮะคือสิ่งเดียวที่ง่ายที่สุดและก็ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์เสียเงินอะไรมากมายนะครับเสีย silver น้อยนะครับก็คือ เราไปอัพความรู้ได้นะครับซึ่งความรู้ของผมก็จะมีความรู้หลักๆอยู่สามอย่างนะครับก็คือความรู้บอสซึ่งบอสตัวนี้ก็จะมาจากความรู้บอสในแผนที่บอสในกวาดล้างบอสอื่นๆบอสในวิหารบอสอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นความรู้ทั้งหมดนะครับเราไปเก็บพวกนี้มันก็จะได้ความรู้บอสมาซึ่งความรู้บอสมันก็จะมีค่า stat ติดมาเช่นเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันเพิ่มเลือดอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็จะมีมานะครับ รวมถึงความรู้ในโหมดของ Hard Room ด้วยก็จะแยกต่างหากความรู้ในโหมดกลุ่มดาวก็คือที่เราไปผจญกลุ่มดาวก็จะต่างหากนะครับซึ่งในโหมดของกลุ่มดาวก็จะมีบอสให้เราเก็บความรู้ด้วยต่างหากอีกนะฮะ ทีนี้มันก็จะมีคำขยายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเขาก็จะบอกว่า พลังโจมตีของเรานะครับที่มีณตอนนี้นะครับเขาบอกว่าอะไรบ้างที่มันเพิ่มขึ้นอะไรบ้างที่มันควรจะเพิ่มนะครับ อย่างเช่นอ่ะตอนนี้ผมค่าพลังภูตดำอะไรพวกนี้ผมก็สูงขึ้นแต่รูนภูตดำผมยังน้อยนะครับควรจะเพิ่มตรงนี้มันก็จะแนะนำแล้วก็ความรู้ทั่วไปในแผนที่ทั่วไปนี้ต้องเพิ่มอีกนิดนึงอันนี้มันก็จะแนะนำไปนะครับหรือว่าหนังสือภาพอันนี้ผมก็ต้องไปหามาเพิ่มนะครับทักษะของสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็สำคัญสัตว์เลี้ยงก็เพิ่มให้นะครับถ้ามีถ้ามีแบบพอหาได้ก็ไปหาสัตว์เลี้ยงมาสะสมนะนี่สะสมสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่าแล้วก็พวกตราสัญลักษณ์อะไรพวกนี้มันก็ไม่มีการคำนวณให้เพราะว่ามันมันเปลี่ยนตราอยู่เรื่อยๆอย่างผมนี้ผมใส่ตรา Chaos อยู่แล้วก็เทพธิดาซินเบียมผมบวกหกสิบนั่นแสดงว่ามันสูงกว่าเกณฑ์อยู่แล้วนะครับขอค่าเฉลี่ย นะครับเดี๋ยวผมมันมีคลิปแนะนำการปั๊มนะครับรูปปั้นเทพธิดาซินเบียอยู่ ไปดูได้นะครับหนึ่งอาทิตย์เราทำได้ได้ขนาดไหนก็ไปดูตัวอย่างนะครับประมาณสองสัปดาห์เราจะปั๊มได้สักเวลหนึ่งนี่แหละนะฮะ อ่ะก็ เลเวลการฝึกทักษะอะไรพวกนี้นะครับศักยภาพตัวละครนะครับอะไรพวกนี้เนี่ยแดงๆนี่เราควรจะไปเพิ่มนะครับซึ่งถามว่ามันยากไหมก็ก็ยากนะครับแต่ค่อยๆทำไปนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับไม่เราไม่จำเป็นต้องไปดูคนเลเวลสูงคน ซี พี สูงมาเป็นเกณฑ์ให้เราต้องหมดกำลังใจแล้วครับเราก็เล่นของเราไปนะฮะ แล้วก็การการค้าสากลอันนี้ก็จำเป็นแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ไปวิ่ง trade run เท่าไหร่ผมก็เลย เล่นเท่าที่เราไหวเนาะแล้วก็เดินเรือช่วงนี้ก็กิจกรรมมันไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้อยากลงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ซี พี ตระกูลนะแล้วก็สถานะตระกูลที่ไปเพิ่มให้กับเราเช่น เพิ่มน้ำหนักกระเป๋าให้เราบรรทุกได้เท่าไหร่นะครับในตระกูลทุกคนจะได้เหมือนกันนะครับตัวละครในตระกูลนะแล้วก็ค่าประสบการณ์การต่อสู้บวก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม นะครับประสบการณ์พลังงานสีดำบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คืออ่าเลเวลของภูตดำมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จำนวนช่องคลังในค่ายบวกอีกห้าสิบนะฮะอันนี้พวกนี้มันก็เป็นติดตัวทุกตัวละครที่ได้กันอยู่แล้วนะครับต่อมานะครับในส่วน part ที่สองจะเป็นเรื่องของ skill นะครับซึ่งสองค่านี้นะครับมีความจำเป็นกับผู้เล่นใหม่นะครับเรื่องแรกเราพูดไปแล้วเรื่องที่สองมาเป็นเรื่องของ skill นะครับอันนี้ผมจะเร็วนิดนึงนะเพราะว่าผมจะไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะ ในเรื่องของ skill นะครับทุกตัวละครจะมี skill ติดตัว นะครับหนึ่ง skill ก็คือ passive skill นะครับแล้วก็สิบเอ็ด skill active นะครับ อ่าสิบเอ็ด skill active เนี่ยผมขอตัดออกไปอีกหนึ่งก็คือ skill โจมตีปกตินะครับเอาง่ายๆผมนับอย่างนี้หนึ่ง passive อ่าแล้วก็หนึ่ง normal attack นะครับแล้วก็อีกสิบ action skill โอเคตามนี้นะฮะ ทุกอาชีพจะมีสิบ action skill ซึ่งสิบ action skill นี้ก็จะมีนะครับเก้า action skill แล้วก็หนึ่ง buff skill นะครับในเก้า action skill มีอะไรบ้างล่ะอ่าหนึ่งสมมุติอาชีพของผมเป็นยักษ์ใช่ไหมฮะผมก็จะมีคุณสมบัติ add on เขาเรียกว่า add on ตรงนี้นะครับนี่ที่มีค่าภายในของ skill อ่าเราพูดตรงนี้นิดหนึ่ง skill level ทำไมถึงต้องมี skill level อ่ะ ตัวละครทุกตัวจะต้องปั๊ม level skill นะครับปั๊มยังไงผมมีคลิปแนะนำเรื่องของการปั๊มไปหาหนังสือ skill อะไรพวกนี้ไปดูในคลิปได้นะครับผมขอผ่านตรงนี้ไปนะครับอ่าแล้วก็การปั๊ม level skill จะมีผลในเรื่องของ add on นะครับ add on ก็คือตรงนี้ที่อยู่ข้างในสามารถที่จะอัพ level ได้เช่นเดียวกันซึ่ง add on แต่ละอาชีพก็จะมีจำกัด level ในการอัพไม่เหมือนกัน แต่สูงสุด หนึ่งถึงห้า เท่ากันนะครับซึ่งบางอาชีพอาจจะมี add on ครั้งแรกตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยแล้วก็ไปอัพเลเวลสองตอนเลเวลสามของ skill นะครับเลเวลสามของ skill นะไม่ใช่เลเวลสามตัวละครนะครับเลเวลสามของ skill บางอาชีพอาจจะไป add on ตัวแรกตอนที่เลเวลสองของ skill นะครับแล้วก็โดดไปอีกทีเลเวลห้าอย่างนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็ไปดูตัวละครที่เราเล่นนะครับซึ่ง add on ก็จะมีอะไรหลักๆบ้างล่ะหนึ่ง นะครับก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีสองเพิ่มพลังป้องกันสามลดพลังโจมตีสี่ลดพลังป้องกันห้าเพิ่มความเร็วในการโจมตีหกเพิ่มอ่าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เจ็ดลดความเร็วในการโจมตีแปดลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับอ่าเก้านะครับติดสถานะ burn นะครับก็คือติดไฟเผาไหม้นะครับสิบติดสถานะเลือดไหล อันนี้คือหลักๆนะครับอันนี้พูดถึง add-ons ก่อนนะนะครับสิบเอ็ดนะครับเพิ่มขอบเขตในการโจมตี skill นะครับขอบเขตด้วยนะแล้วก็จะมีในเรื่องของสิบสองนะครับก็จะมีในเรื่องของการ ลดเวลา cooldown skill อ่านี่ก็มีเหมือนกันนะครับลด cooldown แล้วก็มีเรื่องของ อ่าเพิ่มขอบเขตของ skill นะครับสิบสี่แล้วนะ สิบสี่นะครับ น่าจะ อ่าแล้วก็สิบห้าก็คือฟื้นฟูเลือดใน skill นะครับก็จะมีฟื้นฟูเลือดด้วยนะฮะ แล้วก็สิบหกนะครับ front guard นะครับสิบเจ็ด อ่า super armor นะครับ อ่า super armor แล้วสิบเจ็ดแล้วนะ อ่ะประมาณ สิบเจ็ด ชนิด add-ons ที่มีอยู่ใน skill นะครับ ทุกอาชีพจะมีเหมือนกันแตกต่างมากน้อยไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่อันนี้ไปดูที่ตัวละครของตัวเอง ทีนี้เรามานั่งวิเคราะห์ตรงนี้ว่า ใน skill เนี่ยมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่แยกมาก็คือเรื่องของธาตุนะครับธาตุในเกมมีทั้งหมด สี่ธาตุตรงนี้นะครับ เรื่องของธาตุเดี๋ยวผมจะไปขยายอีกคลิปหนึ่งเอาเป็นว่าผมพูดรวมๆว่าธาตุในอาชีพนี้ในเกมนี้จะมีอยู่สี่ธาตุคือ Owl Search Lab Lip I Heap นะครับซึ่งธาตุเนี่ย นะครับมันจะมี เรื่องของเชิงลึกลงไปอีกว่าเอ้ย คุณมีโอกาสติดธาตุได้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้มันก็จะมีเรื่องของตรงนี้อีกนะครับไม่ใช่แบบว่าติดแล้วติดเลยมันก็จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปเดี๋ยวเราไปขยายกันที่เรื่องของคลิปเรื่องของเรื่องเรื่องธาตุในเกมอีกทีหนึ่งอันนั้นมันเป็นผลเชิงลึกเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งสี่ธาตุอันนี้ในแต่ละ skill ก็จะมีธาตุให้เลือกใช้สองธาตุนะครับแตกต่างกันแล้วแต่เราจะมองนะครับอยากได้แบบไหนซึ่งแต่ละธาตุมีคุณสมบัติแตกต่างกันเช่นเพิ่มพลังโจมตีความแรงของ skill เพิ่มขึ้นจำนวน skill เพิ่มขึ้นหรือว่าเพิ่มอัตราการติด critical นะครับ เพิ่มขอบเขตอะไรพวกนี้แล้วแต่เราไปดูนะครับเอาที่ skill ที่เราคิดว่าใน skill นั้น <coughs> มันมีขอบเขตที่จำกัดไหมหรือว่าในเรื่องของพลังโจมตีมันไม่พอ เราก็ไปเพิ่มในธาตุที่มันมีให้เลือกนะฮะ ต่อมานะครับในฝั่งทางด้านซ้าย มันจะมีเรื่องของ detail skill นะครับ detail skill เนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบตรงนี้ว่าเอ้ยใน skill นึงเนี่ยมันมีขอบเงื่อนไขอะไรบ้างเช่นบาง skill อาจจะเป็น พี วี พี นะครับบาง skill อาจจะเหมาะในเรื่องของ พี วี อี นะครับหรือว่าบาง skill อาจจะเป็นทั้ง พี วี อี พี วี พี พี วี อี อย่างนี้มันก็จะมีบอกตรงนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งให้เราใช้ตามความเหมาะสมแต่ไม่ได้บอกว่าคุณไม่ใช้ได้นะอย่างเช่น skill นี้บอกว่าเอ้ยเหมาะสมกับการ พี วี พี แต่เราจะเอาไปใช้ใน พี วี อี ได้ไหมก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ skill ของแต่ละอาชีพมันก็จะมีเอกลักษณ์ของมันนะครับให้เราดูความต่อเนื่องก็คือ flow ของ skill แล้วก็ความเหมาะสมในการใช้ด้วย นะครับโอเคตรงนี้ก็จะมาในเรื่องของ flow skill ก่อนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะฮะมาดูตรงนี้ทักษะต่อเนื่องทักษะต่อเนื่องเป็นเรื่องของ flow skill flow skill นะครับให้เราดูตรงนี้ว่าเราจะจัดเซต skill ได้อย่างไรนะครับฝั่งด้านซ้ายคือ start skill นะครับก็คือ skill ที่เริ่มใช้ครั้งแรกทางขวาจะมีรูปโซ่ต่อเนื่องเห็นไหมฮะซึ่งตัวนี้มันจะบอกว่าถ้าคุณใช้พุ่งชนกระหน่ำคุณจะใช้ skill ต่อไปได้อะไรได้บ้าง นะครับซึ่งมันจะมี action ต่อเนื่องของมันอยู่ถ้าไม่มีขวานพิฆาตมันก็ไปใช้หมัดเหล็กถ้าไม่มีหมัดเหล็กมันก็ไปใช้นรกสลายสิ้นถ้าไม่มีมันอาจจะไม่มีขวานพิฆาต ในซึ่งอย่างน้อยๆมันต้องมีสักอันหนึ่งถ้ามันไม่มีมันจะไปใช้ skill อื่นต่อใน list ของ skill แปด skill นะฮะ <coughs> ทีนี้สมมติว่าใช้ขวานพิฆาตนะครับพุ่งชนไปใช้ขวานพิฆาตปั๊บมันก็จะมาต่อตรงนี้ว่าขวานพิฆาตคุณสามารถใช้ต่อได้มีอะไรบ้างอีกล่ะมีหมัดเหล็กนะครับมีปลดพลังความกล้าอะไรอย่างนี้ถ้าคุณใช้ หมัดเหล็กนะครับมันก็อาจจะมีหมัดเหล็กตรงนี้แล้วก็มามีใช้ทลายโลกันต่อเห็นไหมครับมันจะมี flow ของมันอยู่ นะครับ ทีนี้ในในใน trick ของผม มาดูตรงนี้มันอาจจะงงนะครับ ใครไปดูยาชา Analysis Deep Analysis ผมทำเป็นตารางเอาไว้อยู่นะครับว่ามันเป็นยังไง เอาไปดูเป็นแนวทางได้นะครับในยาชา Deep Analysis ซึ่งตรงนี้นะครับในเรื่องของ skill เนี่ย เราพยายามนะครับดูในเรื่องของ action ของมันนะครับมันสามารถต่อ combo อะไรได้บ้างนะครับซึ่งในอาชีพของยาชาของผมเนี่ยมันจะมี skill ที่ต่อแทบได้ทุก combo ก็คือ skill หมัดเหล็ก แล้วก็ skill ที่เป็นอีก skill หนึ่งนะครับก็คือ skill ทาโลกัน แล้วก็ขวานพิฆาตมันจะวน loop กันได้นะฮะ โอเค ทีนี้มาไว้ในเรื่องของด้านซ้ายนะครับ เรามาปิดตรงนี้ใน skill skill หนึ่งเนี่ยจะมีด้านซ้ายเป็นคุณสมบัติพิเศษติดตัวอยู่นะครับมันก็จะมีเรื่องของ super armor เรื่องของ front guard นะครับหรือว่าเรื่องของคงกระพันอะไรพวกนี้ ซึ่งผมจะอธิบายสั้นๆว่า หนึ่ง front guard ก็คือการป้องกันด้านหน้า skill นั้นนะครับเมื่อมีการใช้งาน ถ้าไม่มีคำว่ายกเว้นในสังเวียนนะครับก็จะใช้ได้ทั้งในพื้นที่หมดโจมตีปกติ แล้วก็พื้นที่ในการลง ต่อสู้กันเช่น arena อะไรพวกนี้ นะครับซึ่ง front guard เนี่ยมันจะมีผลยังไงก็คือ ในทางด้านหน้าเราจะได้รับผลพลังโจมตีเบาลงนะครับซึ่งมันจะมีการกั้น damage เอาไว้นะครับซึ่งโดน damage เบาจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ติดสถานะล้มอะไรพวกนี้มันก็คือมีกำแพงกั้นให้นะครับส่วน super armor ตามชื่อเลยก็คือเกราะป้องกันพิเศษนะครับ super armor ก็คือเราได้รับพลังโจมตีอยู่ แต่ว่าไม่ว่าเราจะโดนในทิศทางใดก็ตามนะครับเราจะไม่ติดสถานะล้มสถานะ knockback สถานะอะไรพวกนี้ก็คือ super armor มันจะช่วยตรงนี้นะครับรอบตัวนะครับยกเว้นด้านหลัง นะครับแต่มีหลายคนบอกว่าเอ้ยมันด้านหลังด้วย แต่ผมโดนทีไรผมว่า super armor ด้านหลังก็โดนทุกทีนะครับมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาอธิบายบอกว่ามี super armor ที่ด้านหลังด้วยนั่นอันนั้นนะคือครอบตัวนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของคงกระพันอ่ะบาง skill มันจะมีคงกระพันเห็นไหมเนี่ย คงกระพันขณะกระโดดคำว่าคงกระพันหมายความว่าหนึ่ง ตามชื่อเลยก็คือ คุณไม่สามารถที่จะทำให้เขาติดสถานะอะไรได้ ติดล้มติด burn ติดอะไรก็ตาม ติดชะงัก ติดกระตุก ติดล้ม ติดช็อตไฟฟ้า หรือว่าถูกตรึงให้อยู่กับที่ถูกล็อกอะไรพวกนี้ ถูกจับกระชากไม่สามารถทำได้นะครับ สถานะคงกระพันมันจะครอบคลุมตรงนี้เอาไว้ให้ ซึ่งใน skill นั้นอาจจะมีบอกว่าขณะใช้ทักษะจะเป็น super armor นะ แต่ถ้าคุณกระโดดเมื่อไหร่ก็จะเป็นคงกระพันทันทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ให้ทำความเข้าใจในเรื่องของนิยามของ skill นะครับ เพราะว่าในบาง skill มันจะมี action ที่แตกต่างกัน บางทีกระโดดบ้าง บางทีสไลด์ตัวบ้าง บางทีอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็ไปดูตรงนี้ แล้วก็มีเรื่องของความเสียหายการโจมตีแล้วก็ความเสียหายโจมตี พี วี พี ตัวนี้ให้ผมนิยามง่ายๆก็คือตัวข้างบนนะครับ ก็คือพลังโจมตีในพื้นที่ทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับการโจมตีนักผจญภัย จะใช้เปอร์เซ็นต์ damage ใน skill ของตัวด้านบน ในการคำนวณ damage นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคำนวณกับค่า เอ พี ของตัวละครนั่นแหละนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือ พี วี พี ก็คือในกรณีที่เราต่อสู้กับคนนะครับ จะวิธีใดก็ตามต่อสู้กับคนจะคำนวณ damage จากตัวด้านล่าง นะครับ ก็ไปคำนวณกับ Attack Power ของตัวละครนั่นแหละนะครับ ส่วนตัวที่คูณด้านหลังก็คือมันจะเป็นจำนวนของการ ที่มันจะทำ action skill เกิด damage ขึ้นนะครับก็คือหมายความว่าโจมตีปุ๊บมันจะเกิด stack damage ขึ้นมา สี่ อัน แต่ action skill จะเป็น action เท่ากับจำนวนที่บอก อย่างเช่นตัวนี้มันไม่มีการบอกจำนวนฮิตนะครับมันก็จะตีหนึ่ง damage อย่างนี้ นะครับแล้วมันจะเกิด damage บุ้มขึ้นมาเป็นคูณสี่ นะครับขึ้นมาเป็นสี่ stack damage แต่บาง skill ก็จะมีบอกงี้เช่นโจมตีสูงสุดสองครั้งก็หมายความว่า มันจะมีตรงนี้บอกเอาไว้ว่า เราจะเข้าไปทำ damage ได้กี่ครั้ง มันจะมีสองครั้งใช่ไหมมันก็จะมีครั้งละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คูณสอง นะครับอันนี้คูณสองแต่ถ้าโดนครั้งเดียวนะครับ ก็จะโดนแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ถ้าอีกครั้งหนึ่งก็จะอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับถ้าโดนสองครั้งก็คือโดนไป สองพัน กว่า นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น skill นี้อันนี้ก็จะมีสองครั้งเห็นไหม นี่นะครับนี่ตรงนี้มันจะมีโจมตีสองครั้งนี่เห็นไหม นี่สองครั้งครั้งละแปดร้อยสิบห้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะแล้วเราก็มาที่ตรงนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของ skill buff นะครับ skill buff ในทุกๆอาชีพจะคล้ายๆกันบางอาชีพอาจจะไป buff ในเรื่องของพลังโจมตีบางอาชีพอาจจะไป buff ในเรื่องของพลังป้องกันบางอาชีพอาจจะไป buff พลังป้องกันบวกกับ heal เลือดด้วยอย่างนี้อย่างเช่น Paladin นี้ก็เป็นต้นนะครับบางอาชีพก็จะต่างกันหน่อย นะ ส่วน passive ของ skill นะครับอย่างยักษ์จะมีพลังสู้รบใช่ไหมฮะพลังสู้รบเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขบอกเอาไว้ว่าเอ้ยการจะติดพลังสู้รบได้คุณต้องใช้ skill อะไรขวานพิฆาตหมัดเหล็กอะไรพวกนี้มันถึงจะติดนะครับการติดสถานะตัวนี้มันช่วยอะไรบ้างหนึ่งนะครับมันจะทำให้เรานะครับสามารถโจมตี monster ได้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลด damage จากนักผจญภัยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาเท่าไหร่เขาก็จะบอกเอาไว้พลังสู้รบเป็นเวลาห้าวินาทีเห็นไหม อันนี้ก็เป็น buff ติดตัวแต่ละอาชีพก็จะต่างกัน นะครับตรงนี้ นะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับการว่าด้วยเรื่องของ ค่า status ข้อมูลตัวละครนะครับแล้วก็เรื่องของ skill นะครับซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกอาชีพ นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในหมวดของของคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของความรู้นะครับโอเคสำหรับผู้เล่นใหม่น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และทำให้ผู้เล่นใหม่สามารถเล่นได้อย่างมีความสุขกับเกม Black Desert Mobile นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะสุดท้ายนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ